สวัสดีครับ G.N GAMER S CHANNEL ขอต้อนรับอยู่กับผม Not หรือ Norty กับ Not SDE นะฮะ วันนี้ เราไม่ได้มาอัดคลิปเกมฮะแต่มาแกะกล่อง เจ้านี้กัน นี่เป็น หูฟัง True Wireless จาก Aukey นะครับ ถ้าที่ดูชื่อ เนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นหูฟัง True Wireless ในโมเดล EP-T25 นะครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องดูกัน ก็ ทำมาจากกระดาษลังนะ ก็เรียบง่ายนะ นี่ครับ แกะกล่องออกมา ความจริงอะแกะไปรอบหนึ่งแล้ว อันนี้ผมเอามาใส่ใหม่ โอเค เดี๋ยวจะแกะให้ดูกัน ก็จะมีตัว หูฟังแล้วก็เคสนะครับ มีของอีกนะ เนี่ย แกะมา เดี๋ยวให้ดูเลยดีกว่า ในนี้มีอีก อันนี้ก็จะมีตัว สายชาร์จครับ เป็น USB Type A แล้วก็เป็น Type C เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าสายยาวขนาดไหน แล้วก็มี จุกนะครับ เป็นจุกยาง สำหรับ ใส่ ตัวหูฟังนะครับ เพราะว่า สรีระหูของแต่ละคนเนี่ยอาจจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยว ว่างไม่มีแล้ว ข้างในมีอะไรอีกไหม มีตัว Quick Start Guide ครับ เป็น Quick Start Guide 1 เล่ม แล้วก็ User Manual 1 เล่มนะครับ ก็โอ้โหเล่มหนาอยู่พอสมควร ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัว หูฟังกันอ้าวแกะมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะฮะ กล่องขนาดก็แค่นี้เลย นะครับ ด้านบนเป็นโลโก้ เขียนไว้เลยครับ เรียบง่ายเลย Aukey แล้วก็ด้านหน้าถ้าที่สังเกตได้นะครับ ตรงนี้จะมี ไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ ทั้งหมด 4 ดวงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งาน ข้างใต้ก็จะมีพวกสเปคต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยว เนี่ยก็จะประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย จะเป็น USB Type C สำหรับเสียบชาร์จนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูกัน อันนี้ผมยังไม่ได้เปิด ข้างในเลยนะว่าตัวหูฟังรูปร่างเป็นยังไง วันนี้จะเปิดพร้อมคน เดินสอบซับ เฮ้ยเปิดปุ๊บไฟติดเลยอะ โอ้โห เฮ้ย ทรงเรียบง่ายเลยอะคุณผู้ชมเนี่ย เห็นไหม แล้วไฟติดด้วยนะที่หูฟัง พร้อมสำหรับการแพรและ ชาร์จจนเต็มเอาโอเคปิดก่อน ยังไม่ใช่ตอนนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนว่านี่เป็น ของที่ผมเพิ่งได้ แต่ยังไม่ได้เริ่มใช้งานนะครับ ยังไม่ได้ใช้ต่อกับโทรศัพท์ด้วยซ้ำนะ อันนี้จะเป็นการ แกะกล่องให้ดูเฉยๆ เดี๋ยว ขออนุญาต เทส การฟังหน่อย เพราะว่า ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเสียงในการเชื่อมต่อเป็นยังไง เดี๋ยว จะได้ ดูด้วยกันเลยว่าการเชื่อมต่อมันเชื่อมต่อยังไง <coughs> ไหนดูซิมัน ใช้งานยังไง มันใช้งานยากเนี่ย <laughs> ยากนิดนึง ตอนที่ได้ใหม่ๆ เนี่ยที่บอกมันจะมีจุกตัวนี้ฮะ จะเป็นจุกสำหรับใส่ อาจยากหน่อยเนี่ย เอ็นใกล้ๆ อันนี้อาจจะเห็นลางๆนะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ากล้องมันเป็น manual focus ไม่ได้เป็น auto focus แต่อย่างใด นี่นะฮะ เป็นขนาดไซส์ L M แล้วก็ S นะครับ การชาร์จก็ต่อผ่าน หัวปลั๊กโทรศัพท์ได้เลยสำหรับชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้เลยครับ ทุกยี่ห้อแต่ว่าขอให้เป็นแบบขนาดไฟพอเหมาะ โอเคครับ จากนั้น แน่นอน True Wireless ต้องเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ จากนั้น ให้เชื่อมต่อครับกับ device ดูแฟบ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกเหมือนว่าผมเปิดไปปุ๊บ เสียงมัน รับเลยวะ อ๋อ นี่เสียงไอ้นี้ <laughs> ตกใจเลยหรือว่า ปึ๊บ ตอนนี้สัญญาณมาแล้ว อาจจะเห็นยากหน่อยเนาะ เพราะว่า กล้องด้วยมันมี กล้องมันจำกัดอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูปึ๊บ ปลดออกมา เชื่อมต่อปั๊บ ตอนนี้เชื่อมต่อติดเรียบร้อย ต่อไปยังไงต่อ มีการปิดแบบแมนนวลด้วยก็คือ ให้กด ตัวฟังสองข้างนี้ค้าง นะครับเพื่อเปิดแต่นี้น่าจะปิดแล้วแหละเดี๋ยวผมขออนุญาต ฟังดูก่อนนะ อันนี้จุกเดิมๆอยู่นะยังไม่มีการ เปลี่ยนจุกแต่อย่างใด เฮ้ยดูจากทรงแล้วรู้สึกว่า มันยึดอยู่กับตัวหูไปเลยแล้วก็ใส่สบายด้วยไม่รู้สึกเจ็บแต่อย่างใด เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวผม ขออนุญาตฟังเพลงก่อน สักช่วงหนึ่งแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้แบบ เปิดฟังให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเพราะว่า เพลงที่ผมจะเปิดฟังเนี่ยก็จะเป็นเพลง เก่าๆใน YouTube นะครับอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้ก็เลยแบบว่าขอให้ผมฟังแค่ตัวผมคนเดียวก่อนนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ลองด้วยตัวเองก็สามารถไปหาได้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ ของชิ้นเนี้ย ผมอะ ยังไม่ได้หาข้อมูลจากเว็บไซต์เลยถ้าหากว่าใครรู้ข้อมูลก็สามารถ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าสเปคนี้มันมีอะไรบ้างหรือถ้าหากว่า ผมได้ข้อมูล อัปเดตเกี่ยวกับของชิ้นนี้เดี๋ยวผมอาจจะ พิมพ์ลง บน description ด้านล่างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เสียงฟัง เดี๋ยวเราต้องฟัง โอเค เสียงใช้ได้ ยอดเยี่ยมมาก คุมได้ดีเลย เดี๋ยวต้องขออนุญาต ต้องเช็คดูสเปคหน่อยละ เพราะว่าสเปคตัวเครื่องเนี่ย มันอาจจะมีอะไรเนี่ยผมต้องขออนุญาตเช็คสดๆเลย ผ่านหน้าเว็บนะครับ เดี๋ยวดูหน่อยออกที่ EP-T25 อุ้ย พอดีเลย เดี๋ยวต้องดูหน่อยว่าสเปคของหูฟังตัวเนี้ย มันเป็นยังไง นะครับ โอเคข้อมูล มีดังต่อไปนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตใส่หูฟัง ประจำการเก่านะครับ เดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่าข้อมูลเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตอ่านด้วยกันแล้วกันอาจจะไม่ได้เปิดโชว์ให้ดูนะครับ Aukey EP-T25 เนี่ย มีประสิทธิภาพเบสที่ทรงพลังนะครับด้วย driver Dynamic เนี่ย 6 มิล ได้รับความปรับปรุงนะครับให้เสียงที่มีความชัดเจนกว่าพร้อมเสียงเบสที่แน่นขึ้นเชื่อมต่อง่ายขึ้นด้วยบลูทูธ 5.0 นะครับ แล้วก็เป็น stream เสียงสเตอริโอไฮไฟได้นาน 5 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เคสชาร์จเนี่ยขนาดกระทัดรัด มีเวลาเพิ่มอีก 20 ชั่วโมงซึ่งชาร์จใหม่ได้อย่างรวดเร็วด้วย USB Type C ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าที่ชาร์จเรา มันมีแรงดันไฟได้มากแค่ไหนถ้ายิ่งเป็น fast charge เนี่ยน่าจะชาร์จได้ เร็วนะครับ อันนี้เหมาะกับทุกสภาวะเลยแล้วก็มีมาตรฐานกันน้ำเป็น IPX5 นะครับทนต่อเหงื่อในการออกกำลังกายที่หนักหน่วงแล้วก็ทุกสภาพอากาศด้วยนะครับ ตั้งแต่โอ้โห100 เฮิรตซ์จนถึง 10 กิโลเฮิรตซ์นะครับเป็นบลูทูธ 5.0 แล้วสาย USB Type C มันบอกว่ายาว 15 เซนเหรอ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า มันยาวขนาดไหนเดี๋ยวอันนี้แกะให้ดูเลยก็แล้วกัน นะฮะ สายชาร์จ USB Type A to Type C ที่ในหน้าเว็บมันบอกมาว่ามันยาว 15 เซน ต้องเช็คดู โอ้โห มีการรัดอะไรเรียบร้อยเลย โอเคแกะปุ๊บ ดึงแวบโอ้โห ถือว่าพอเหมาะพอควร ไม่ได้แบบเลวร้ายอะไรแต่อย่างใดเลยเดี๋ยวเช็คหน่อยราคา อันนี้ราคานี้อ้างอิงจาก เว็บไซต์ของ Banana นะครับ ทาง Banana IT ราคาตัวหนึ่งจะอยู่ที่ 699 บาท นะครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าพี่ชายผมจะซื้อหูฟังตัวนี้มาจากร้านไหนนะครับก็เพราะว่าราคาปกติมันอยู่ที่ 1,190 นะครับสงสัยพี่ผมอาจจะซื้อร้านที่แบบว่า เขามีการลดราคาแล้วก็น่าจะมีการประกันด้วยนะครับ ถือว่า ได้ของดี ที่ผมคิดว่าน่าจะใช้งานได้ยาวๆแล้วล่ะ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มันบอกว่าเป็นอะไรนะ การตอบสนองเนี่ยอยู่ที่ 90 บวกลบ 3 เดซิเบล โอ้โห แล้วก็มีรับประกัน 2 ปีด้วย ก็จะมีขายเพียงสีดำเพียงสีเดียว Input เนี่ยก็ Input Impedance เนี่ย จะอยู่ที่ 16 โอห์มบวกลบ 15% นะฮะ ให้จำได้รู้สึกว่าหูฟังตัวนี้เหมือน เคยเจอ รีวิวจากใครมาก่อนอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าจำได้คือเคยเห็นแวบๆว่ามีคนรีวิวรุ่นนี้อยู่ด้วยนี่นะ แล้วผมบอกเลยสรุปก็คือ พอสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ฟังเพลงในกลางคืนก็คือนิสัยผมอะ ก่อนนอนจะชอบเปิดเพลงฟังก่อนนอน เกือบทุกวันอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก เพลงแบบโหฟังสบายๆเลยหรือว่าพวกเพลงของ NCS อะไรแบบนี้นะครับ โอเคผมอาจจะได้ ใช้หูฟังนี้แล้วก็อาจจะต้องทำความรู้จักกับมันอีกเยอะเลยนะครับก็ จบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะอาจจะ พูด อืมเออเอออาอาอะไรก็ต้องขออภัยนะครับต้อง ขออภัยด้วยช่วงนี้อาจจะ สติ ไปไม่ถึงสักเท่าไหร่นะครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูจนจบ นะครับฝาก Subscribe Like and Share กันด้วยนะครับถ้าชอบกันแต่ถ้าหากว่าผม พูดหรือภาพไม่ดีห่วยแตกยังไงก็สามารถติชมกันได้แต่อย่าด่าอยากเรียนแค่แล้วกันนะครับก็ อยากให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าจะเป็นการเล่นเกมอะไรรีวิวอะไรหรือว่ามีเรื่องคุยอะไร โปรดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ